ได้ไหมครับ ได้ไหม นะครับนี่คือขั้นตอนของที่หัวหน้านักเรียนสั่งนะครับฉะนั้น นักเรียนทุกคน ส้นเท้าชิดเส้นหลังของช่องเดินขึ้นมาครับ คนที่สองด้วยเป็นคนสุดท้ายส้นเท้าชิดเส้นหลังยืนให้ตรงกึ่งกลางช่องกลางสี่เหลี่ยมและตรงขั้นตอนนั้นไม่ต้อง ผมเอาขั้นตอนของนั่งและกราบอย่างเดียวเดี๋ยวไม่ต้องนะ ทำอีกที เสร็จแล้วไหมครับแถวขวามือสัญญาณครับ นะครับ นักเรียนในแถวฟังด้วยนะครับ
ช่วงที่ท่านประธานเป็นผู้ประการเป็นกิจจา ครับจะเริ่มเก้านาฬิกาตรงนะครับ เรียนทราบนะครับ ผู้ประการนะครับแล้วก็ท่านอธิการมหาวิทยาลัยนะครับก็จะ
ศูนย์ฝึกค่ายวิภาวดีรังสิต ได้นำนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้า มากระทำพิธีไหว้ครูและเปิดการฝึกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นายครับ ตามระเบียบ พัก
ศึกษาวิชาทหารจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานี ขออนุญาตเรียนรายงานพิธีไหว้ครูและเปิดการฝึก นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้าศูนย์ฝึกค่ายวิภาวดีรังสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ การดำเนินการฝึกสอนประกอบกับการไหว้ครูนั้นนอกจากมีวิชาความรู้แล้ว ยังควรที่จะอนุรักษ์และรักษาประเพณีอันทรงคุณค่าแนวทางเดียวกันตามที่หลักสูตรกำหนด เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารตระหนักว่าตนเองคือส่วนหนึ่งของชาติ จะต้องมีความรักและความหวงแหนแผ่นดิน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่อย่างใด เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สอง คณิตลักษณะทางทหารมีความอดทน และมีความนิยมศรัทธาต่อกองทัพวิชาทหาร จังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานีดังนี้ครับ ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สามชายและหญิงทำการฝึกวันละ วันจันทร์ถึงวันศุกร์รวมทั้งสิ้น แปดสิบ ชั่วโมงตามหลักสูตรที่กำหนด พ่วงการฝึกทหารการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงครับ นักศึกษาทหารชั้นปีที่หนึ่งจำนวน แปดร้อยยี่สิบเก้า นายชั้นปีที่สอง ห้า นายรวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นาย บัดนี้ได้การบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี กรุณาประกอบพิธีไหว้ครูและให้โอวาทกล่าวเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกค่ายวิภาวดีรังสิตหน้าหอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอเรียนเชิญครับ
ไหว้ครูนะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับ
พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หก แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์เดือนยี่ขึ้นสองค่ำปีมะโรง ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ ยี่สิบเก้า พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสวยราชสมบัติเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีจอ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ที่ประเทศอังกฤษ ทรงศึกษาในมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด และศึกษาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ พระราชอาณาจักรกระทรวงทหาร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาล สิบห้า ปี ที่กล่าวมา พวกเราเป็นล้นพ้น มงกุฎเกล้าเจ้า
ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณว่า และจะพิทักษ์รักษาไว้
อะระหังสัมมาสัม ธัมมัง สุโข สาวกัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจา พุทโธ ภะคะวาติ ภะคะวะตา ธัมโมอะกาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิ สังโฆ ยะติทังจติอัตตาปุริสปุคลาเอสังโฆ อาอุเด โย ปาอุเด โย ทักขิเนโย อนุตตร
ตรา นุสาสกา
ข้า ขอประนมน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้า ขออภิวาท ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชตเวทิตา อีกวิริยะ ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดีเป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด
ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วะเท นะมามิหัง
ไม่ต้อง
สำหรับผู้แทนนักศึกษาทหารบังคับบัญชานะครับได้แก่นักศึกษาทหารชนินจินดาลงชั้นปีที่สามวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี และผู้กล่าวคำบูชาครู ผู้แทนนักศึกษาได้แก่นักศึกษาวิทยาทหารหญิงภัสสรสิริทองชั้นปีที่สามวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี ในขณะนี้นะครับ ผู้แทนเชิญพานนักศึกษาไหว้ครูของนักศึกษาทหารปีที่หนึ่งนะครับ ได้เดินกราบพระนะครับ แล้วก็นำพานดอกไม้บูชาครูมอบให้กับท่านประธานทั้งสองท่านนะครับ ผู้แทนนักศึกษาทหารชั้นปีที่หนึ่งครับผู้เชิญพานดอกไม้บูชาครูได้แก่ นักศึกษาทหารชัยนันท์สมพืชชั้นปีที่หนึ่งโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานีและนักศึกษาวิทยาทหารหญิงกฤษณาลักษณะอัตชั้นปีที่หนึ่งโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี ผู้เชิญพานดอกไม้ได้แก่นักศึกษาวิทยาทหารปิยณัฐศรีแดงก่ำชั้นปีที่สองโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาและนักศึกษาวิทยาทหารหญิงสุจิตราเหนือชัยศรีชั้นปีที่สองโรงเรียนสุราษฎร์ธานีสอง อยู่โรงเรียนเทพวิทย์ศึกษา และนักศึกษาวิทยาทหารหญิงเพ็ญนภาสมสนองชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี แทนนักศึกษาวิทยาทหารชั้นปีที่สี่ ผู้เชิญพานดอกไม้บูชาครูได้แก่นักศึกษาวิทยาทหารสลันอนุกูลชั้นปีที่สี่มหาวิทยา ยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี และนักศึกษาวิทยาหารหญิงวิไลพรแจ่มพุ่มชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี นักศึกษาทหารชัยกรแดงเรืองชั้นปีที่ห้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและนักศึกษาวิทยาทหารหญิงวิลาวันศรีจันทร์ชั้นปีที่ห้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตนปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะรู้รักสามัคคี มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ ข้าพเจ้า จะเป็นกำลังพลสำรอง ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย ไว้ด้วยชีวิต อุดมการณ์ของนักศึกษาวิชาทหาร นอก น้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวสามัคคี สอง ศึกษาดี มีความรู้ ผู้คุณธรรม ข้อ ทำความดี เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ตามระเบียบ พรรค
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้บังคับการจังหวัดอุบลราชธานีคุณอาเจิญบุญลาให้โอวาทและกล่าวเปิดการฝึกนักศึกษาทหารขอเรียนเชิญครับ
ห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ ผมขอชื่นชม การแสดงออกของนักศึกษาวิชาทหาร ในการกล่าว กำลังพลสำรองของกองทัพ ที่จะต้องปกป้องเทิดทูน และรักษาไว้ซึ่งกันมาแต่โบราณกาล เป็นการ การเข้ามาศึกษา วิชาทหารนั้น กองทัพมีจุดมุ่งหมาย สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนในกิจกรรมของนักศึกษาทหารเป็นอย่างดี ขอมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ได้โปรดบันดาลพระทานพร ให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีในชีวิต เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วผมก็เปิดการฝึก นักศึกษาวิชาทหาร ชั้นปีที่หนึ่งถึงห้า ศูนย์ฝึกค่ายวิภาวดีรังสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้
การพิจารณาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งซึ่งถือเป็นที่สองของประเทศเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานีอีกครั้ง ขอเรียนเชิญผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานีกรุณามอบประกาศเกียรติคุณของผู้บัญชาการหน่วยการรักษาดินแดนพร้อมเงินรางวัลให้กับนักศึกษาทหารเตวิท เพ็ญพัชรกุลชั้นปีที่สองโรงเรียนสุราษฎร์ธานีขอเรียนเชิญครับ ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัลนะครับ
กุล ตามระเบียบพัก
ภาวนาพิเศษในหัวข้อนักศึกษาทหารนำธรรมะพัฒนาใจนะครับซึ่งนอกจากท่านอาจารย์นี้เป็นตำแหน่งพระราชทานนะครับจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกมาตั้งแต่สมัยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ในอดีตท่านได้บวชเป็นพระภิกษุนะครับเป็นจบเรียนธรรมเก้าประโยคนะครับรุ่นเดียวกับท่านว.พระเจ้าเมธีนะครับเป็นจบมาพร้อมกันกับท่านวนะครับจากวัดใหม่อมตะรสสำนักเรียนวัดสามพระยานะครับเมื่อลาสิกขาบทนะครับและเมื่อสำเร็จการศึกษา นิเทศศาสตร์บัณฑิตนะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับจึงนำพาให้ท่านมาบรรจุเป็นอานุศาสนาจารย์กองทัพบกนะครับและได้ทำหน้าที่เผยแพร่ธรรมะให้แก่กำลังพล และประชาชนประชาชนทั่วไปนะครับโดยเป็นวิทยากรและเป็นพิธีกรทางศาสนาของกองทัพบกนะครับนอกจากนั้นท่านช่วยราชการในศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกสถานีวิทยุกองทัพบกนะครับจัดรายการแก่นสารชีวิตนะครับรายการสยามานุสติ รายการอนุรักษ์สามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับและก็รายการกองทัพบกเพื่อประชาชนในช่วงพบกันวันพระธรรมะเพื่อประชาชนนะครับก็สมควรแก่เวลานะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับร้อยเอกสุธีศึกษาพลอนุศาสนาจารย์ทหารบกนะครับเป็น บรรยายพิเศษขอเรียนเชิญครับ
ฝึกให้ จะเข้าใจ รอดอดีจุงเบย รอดอรักษาดินแดนจิตใจหวงแหนเพราะถูกฝึกฝนให้รักเรียนกว่าเคย รอดอสวัสดีครับ Good morning นักศึกษาวิชาทหารไม่คุ้มค่าเพราะช่วงเวลาที่พบกันเนี่ยประมาณสิบนะครับเราจะมีเวลาพูดคุยกันประมาณชั่วโมงครึ่งอยากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสมกับที่เราได้เพียรเรียนศึกษาวิชาทหารมาตั้งหลายปีเหตุผลที่ จับต้องลาสิกขาออกมาก็เนื่องจากว่ามีหน้าตาละไม้คล้ายกันเสียงก็คล้ายๆกันเกรงว่าญาติโยมจะสับสนสึกไปสักคนจะดีกว่านะฮะตอนนี้ก็ออกมาทำหน้าที่ ช่วยดูแลจิตใจของกำลังพลทั่วทั้งกองทัพบกแล้วก็จิตใจของเยาวชนตามสถานที่ต่างๆเช่นในวันนี้ที่หอประชุมชื่อว่าหอประชุมอะไรครับ คำขวัญประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอบให้ชื่นใจพร้อมกันดังๆหน่อยสิครับหนึ่งสองสาม เมือง เมืองร้อยเกาะต่อไป เงาะอร่อยต่อไป โอ้โหหอยใหญ่ต่อไป ไข่แดงต่อไป แหล่งธรรมะแหม่ชอบใจ ทุกอันเลยนะฮะธรรมชาติสวยงามน้ำทะเลป่าเขาแค่ทางเข้ามาก่อนเลยนะครับแล้วก็มีสโลแกนครับเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยนี่เงาะอะไรฮะ แดงนะไข่อะไร ไข่แดงใช้จิตหัวใจของคนใต้ ภาคใต้มีกี่จังหวัด สิบสี่จังหวัดภาคใต้ ได้สวยงามภาษาแล้วก็เนื้อหาสาระ กลอนบทหนึ่งซึ่งสะท้อนความเป็นคนใต้ได้เป็นอย่างดีเคยเกรงใคร ไฟก็ไฟ เธอจะจับดับด้วยมือ ปรบมือให้กับกวีซีไรต์ท่านนี้นะครับที่ทั่วๆไปเพราะว่า เราได้มาเรียนวิชาแล้วก็ขับร้องไว้ ก็อยู่ในชุดนี้แล้วก็อยู่ใน YouTube อีกหลายเพลงด้วยกันมีคนไปกดไลค์กดชมเยอะแยะอะไรอย่างเช่นเพลงหนึ่งไม่ทราบ กองอนุศาสนาจารย์ เรา มองเห็นธงยอดเสาเราใจอาถรรพ์คนรุ่นเก่าก่อนนั้น สู้งานจะทนซ่อมเอาหนักก็กลายเป็นเบา ถ้าเรารักษา ที เป็นเกิดคิดถึงบ้านคิดถึงประเทศไทยของเรานี่จะทำยังไง น่าจะมีใครสักคนไปช่วยดูแลจิตใจ พระองค์ก็ทรงนึกถึงคนที่เคยบวชเรียนเขียนอ่านแล้วสึกออกมาแล้วเนี่ยน่าจะไปทำหน้าที่แทนพระได้ด้วยการไปเทศไปสอนไปอบรมพาสวดมนต์บ้างเดินจงกรมปฏิบัติธรรมบ้างน่าจะเหมาะก็เลยได้พระราชทานตำแหน่งอนุศาสนาจารย์ขึ้นมาตั้งแต่คราวนั้นจนถึงปัจจุบันบัดนี้ ก็แปลว่าพวกเราทุกคน ก็มีองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นศูนย์รวมจิตใจ อาจารย์เองก็มีพระองค์ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเราก็เป็นพวกเดียวกัน เป็นกลุ่มคนซึ่ง ภักดีจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะเอาละ
ทหารชนินจินารมณ์ครับ
อืมชักนินจินดารมนะฮะชื่อเล่น
โอมครับ
โอ้โอ้ น้องคนนี้ชื่อจริง
นักศึกษาวิชาทหารหญิง สุภัสสร ศรีทองค่ะ
สุภศรสิริทองได้ คบหาดูใจกันมาช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่ใช่งานแต่งนะฮะโอ้ จินตนาการนี่ก็เป็นพิธีกรสามร้อยหกสิบองศาได้เป็นอย่างดีนะฮะ เพราะฉะนั้นพยาบาลคือผู้โอ้ ผู้รักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าภาษาทหารเขาเรียกว่าเสนารักษ์อนุรักษ์กำลังคอนะฮะ รอดนะฮะสบายมากเลยนิ่งสบายก็ได้มีความฝันที่ชัดเจนแบบนี้ ความหวังหรือจะขวังไหม ฟังนะฟังให้หมดฟังให้จบแล้วจะเกิดสาระประโยชน์ห้าสิบเก้าบทเพลงเลยทีเดียวคุ้มมากๆและเน้นย้ำอีกอันหนึ่งเมื่อได้รับไปแล้วกรุณา ดังๆ ปรบมือครับ เอาตนเองบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย นี่ ทุกคนขายวัวส่งควายเรียนเวียนศีรษะ ลูกละวาง ลูกสำอางใช้ของแพงแข่งสังคมก็มีหนี้เหมือนที่เพื่อนมีแต่ทำได้ ความรักในเขตอ้อมแขน ใด โอ้ เมื่อลูกร้องไห้ มีน้ำตา คอยเป็นธุระ จะหาใครมาเทียบได้ ลูกๆก็แอน คนที่พอมีแฟนลืมแทนพระคุณไปได้ ก่อนปริญญาบุตร อย่าเพิ่งหาปริญญาบุตรไปให้แม่ก่อนปริญญาบัตร แม่จะต้องมาเลี้ยงหลาน พ่อจะต้องมาเลี้ยงหลานแล้วลูก ไม่ไปเรียนเหรอลูกวันนี้ ไม่ไปครับ วันนี้ผมไม่ค่อยสบายครับก็เลยไม่ไปโรงเรียน ไม่ไปครับวันนี้ ครูมา ครูมาที่บ้านเดินมาเดินตุบตุบตุบมาดูลูกศิษย์ว่าทำไมไม่ไปโรงเรียน ปู่เห็นเท่านั้นเองลุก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 ไปลุกไป ลุกไป กลัวว่า หลานเพราะได้รับความรักอันยิ่งใหญ่จากแม่ก็คือสมเด็จย่าที่เราคนไทยเราเรียกกัน ภาพนี้ก็แปดสิบปีมาแล้วที่ต่างประเทศ ชาวต่างชาติเขาถ่ายไว้ หาดูยาก เห็นไหม พระองค์ไม่ได้ถือว่าพระองค์เป็นลูกกำพร้าแล้วก็ ทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาคนสำคัญของโลกคือในหลวงของเราและรัชกาลที่แปดพี่ชายของท่าน
Est-ce que ça t'explique ça t'intéresse? Non. Pourquoi? Parce que ça m'intéresse pas. Écoutez-moi très bonne. Oui.
นี่คือผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคนนี้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่า เลี้ยงลูกทั้งสามพระองค์พระราชศิษย์มีครูมาไหว้ครูในวันนี้ศิษย์มีครูก็เหมือนงูมี
ความกตัญญูกตเวทีนะครับให้ระลึกถึงคุณของบิดามารดานะครับ ก็ประเทศชาติก็ที่สำคัญคือ น้องๆนะซึ่งเป็นเยาวชนของชาตินะครับให้ได้ระลึกและนึกถึง สิ่งที่ผ่านผ่านมานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะครับสำหรับการไหว้ครูและพิธีเปิดในวันนี้นะครับก็คงจะยุติลงเพียงเท่านี้นะครับก็ ผมพันโททรงราชกิติธิรางกูลนะครับผู้บังคับหน่วยฝึกนัก
จนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีนะครับจองตัวไปท่านมีกำหนดการ